กลับมา ความเคลื่อนไหว ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นกรณีเลือกสวซึ่งตอนนี้ กกตระบบระเบียบยืนยันว่ายังไม่ออกมาใช่ไหม
ค่ะ แต่เห็นเหมือน ยี่สิบสาม เนี่ยวันนี้หรือเปล่าคะ
ฮะเพราะทางก้าวไกลก็ทวงเหลือเกิน
ค่ะ ที่จะส่งค่ะ
คณะก้าวหน้าก็ทวงหนักมาก
ค่ะ
เออเดี๋ยวมันจะเป็นการยื้อเวลาเพื่อให้สวชุดปัจจุบันได้เดินทางไปดูงานไม่ใช่ ได้อยู่ในวาระต่อเนื่องต่อไปหรือเปล่า
ค่ะ
กกตก็ยืนยันใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ท่านผู้ชมก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ ที่อาคารอนาคตใหม่ คุณธนาธรประธานก้าวหน้าก็ยังเคลื่อนไหวนะอันน้องไบร์ทว่าตรงนี้ไปอ่าผมขออนุญาตท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหน อ่าขออนุญาตไปดื่มน้ำปัสสาวะสักแป๊บหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
อ่า
เมื่อวานนี้ที่พรรคก้าวไกลค่ะคุณธนาธร
ตัดไปสิ ตัดไปสิเดี๋ยวมันจะเห็น
<laughs>
เออน้องไบร์ทคนเดียว
เออค่ะ คุณธนาธรเมื่อวานนี้ค่ะ ที่พรรคก้าวไกล คุณธนาธรแถลงเปิดตัวแคมเปญสวประชาชนของคณะก้าวหน้าค่ะ แล้วก็บอกเลยหลักใหญ่ใจความก็อย่างที่คุณธนาธรเคยมานั่งคุยกับเราที่นี่นะคะ บอกว่าเล็งเห็นความสำคัญของการเลือกสวที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมิถุนาถึงกรกฎาอยากจะเชิญชวนประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม โดยเป็นหนึ่งในผู้สมัครรับเลือกตั้งค่ะบอกที่ผ่านมาเนี่ยรณรงค์แคมเปญนี้มาโดยตลอดเพื่อให้ประชาชนเข้าใจการเลือกตั้งสวมากยิ่งขึ้น ก็ไล่เลียงค่ะ บอกประเทศไทยเนี่ยพยายามจะแก้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ โดยเฉพาะการปิดสวิตช์สวอยู่หลายครั้งแต่มันยังไม่สำเร็จ ขณะที่ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับเดียวที่ได้รับการแก้ไขก็คือเรื่องระบบการเลือกตั้งกับบัตรเลือกตั้งสองใบเมื่อ สิบ กันยายน หกสี่ ดังนั้นมันสะท้อนว่าแม้ปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งนายกแล้วแต่ระบอบการรัฐประหารยุคนั้นมันยังอยู่ ด้วยเหตุนี้โอกาสที่จะทำให้สวเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องได้รับเสียงความเห็นชอบของสวหนึ่งในสามของเสียงสวทั้งหมด นั่นจึงนำมาสู่ว่าทำไมเสียงสวการเลือกตั้งสวถึงมีความจำเป็นนะคะอ่ะลองฟังเสียงคุณธนาธรดูก่อนก็ได้ค่ะบางช่วงบางตอน
ตารางนี้คือการรวบรวมความพยายามในการแก้ไขรัฐธรรมนูญของสภาชุด หกสอง มาให้ทุกท่านเห็นนะครับ สี่ปีที่ผ่านมา มีร่างรัฐธรรมนูญฉบับเดียวเท่านั้นเอง ที่ได้รับการโหวตเห็นชอบจากสว อย่างเพียงพอที่นำไปสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ นั่นก็คือร่างของวันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกสี่ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องระบบการเลือกตั้ง เปลี่ยนการเลือกตั้งจากปีระบบปี หกสอง มาเป็นระบบที่เราใช้ในปีที่ผ่านมา พูดง่ายๆว่าร่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งหมด ที่มีหลักใหญ่ใจความเกี่ยวกับเรื่องอำนาจ หรือประเด็นสำคัญ ไม่ได้รับการสนับสนุนจากสวชุดปัจจุบันเลย นี่คือ เรื่องใหญ่มากของสังคมไทยครับมันสำคัญอย่างไรมันใหญ่อย่างไรคำตอบก็คือว่า ถึงแม้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ ระบอบประยุทธ์ก็ยังอยู่กับเรา ในรูปแบบของรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ คุณประยุทธ์ไม่อยู่แล้วตัวระบบระเบียบที่ก่อร่างสร้างตัวโดยคณะรัฐประหารยังอยู่กับพวกเรา
นั่นท่านผู้ชมฮะ อย่างที่ผมบอกไป ประเด็นนี้ยังเดินหน้าหลังจากไปสุราษฎร์ไปนครกลับมาก็มาขายความคิดที่นี่
ค่ะ
แล้วก็มีการพูดถึงขนาดว่าได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านเนี่ยน้องไบรท์ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจระบุ กรณีนี้ อาจจะเกิดขึ้นในคราวนี้ก็คือมีกรณีที่เขาเรียกว่าอะไรฮะ เรียกว่าอะไร ค่าหัวการเขาเรียกว่าเริ่มมีการหัวระดับจังหวัด
อืม
คุณธนาธรบอกนะครับท่านผู้ชมว่า
คือบอกไม่รู้ข้อเท็จจริง แต่ว่าได้รับข้อมูลมาจากการที่คุณธนาธรลงพื้นที่อะค่ะ มีคนเอาข้อมูลมาบอกว่าเขาได้รับการชักชวน ยกตัวอย่าง มีคนมาบอกว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ หมื่นห้าพัน เป็นค่าเหนื่อย บวกกับอีก สองพันห้าร้อย เป็นค่าสมัคร คือถ้าไปซื้อกันในระดับจังหวัดเนี่ยมันเป็นหลักแสนแล้วตอนนี้
อืม
คุณธนาธรบอกว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่ แต่ว่ามันเป็นข่าวแล้วก็เป็นคำบอกเล่า
อืม
จากคนในพื้นที่
แล้ว นี่ เท็จจริงประการใดก็ไม่รู้แต่อย่าลืมว่าเรื่องนี้ เริ่มเห็นเค้าลางว่าการเดินหน้าอาจจะมีปัญหาประการที่หนึ่งสวที่ออกมาตั้งคำถามแล้วน้องไบร์ทว่าการเคลื่อนไหวอย่างนี้ เข้าข่ายจะเป็นกรณีที่ตรงกันข้ามหรือเปล่าว่าเป็นลักษณะของการเข้าไป ทำให้มันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
ค่ะ
ซึ่ง จะทำให้กกต.สามารถที่จะไม่ประกาศผลการเลือกตั้ง คือมุมกลับสวปัจจุบันซึ่งถูกคุณธนาธรเรียกว่าเป็น อำนาจเก่า
ค่ะ
ระบอบประยุทธ์
ค่ะ
บอกว่านี่คุณธนาธรคณะก้าวหน้าไปทำอย่างนี้ มันสุ่มเสี่ยงกับการผิดกฎหมายไหม ให้คนไปสมัครแล้วก็ ไม่เลือกตัวเอง เป็นการ อ่าเขาเรียก ลักษณะไม่ปกติ
อืม
และดูเหมือนว่าเรื่องนี้ จะทำให้คุณธีรยุทธ์ผมจำนามสกุลไม่ได้ขออภัย
สุวรรณเกษรไหม
สุวรรณเกษรซึ่งเป็นคนยื่นยุบพรรคก้าวไกลอ่ะ
ค่ะ ใช่
ยื่นยุบแล้วพรรคก้าวไกลอ่ะไม่ใช่ยื่นเรื่องกรณีพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
แล้วศาลรัฐธรรมนูญระบุว่ากรณีหนึ่งหนึ่งสองล้มล้างการปกครองจำได้ไหม
อืม
คุณธีรยุทธ์อ่ะ
คุณธีรยุทธ์
คุณธีรยุทธ์สัปดาห์ที่แล้วไปยื่นถึงผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อจะให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่ากรณีนี้ มันยังไม่มีการป้องกันการหัว
เออ หรือว่าการ
หรือสมยอม
ใช่ค่ะ
ใช้คำว่ายังไง ถ้าไปกรณีนี้ไปให้สมัครแล้วถึงเวลาไม่เลือกตัวเองมันก็เข้าข่ายสมยอมหรือหัวไหม
มันยังไม่มีมาตรการป้องกันนะคะ ดังนั้นก็เลยไปร้องผู้ตรวจให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่
อ่าเนี่ย
แต่ยืนยันนะคะว่าที่ไปร้องนี่ไม่ได้ช่วยให้สวชุดนี้ได้อยู่ต่อนะแต่ว่าควรจะต้องรอศาลก่อน
เออ อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นคุณธีรยุทธ์คงจะจำได้เนี่ยท่านผู้ชม นั่นก็แปลว่าจะขอให้ผู้ตรวจก็ขึ้นอยู่กับผู้ตรวจจะส่งศาลรัฐธรรมนูญไหม ถ้าเกิดส่งศาลรัฐธรรมนูญรับมันก็จะชะลอไปไหม
ค่ะ
ว่ากรณีนี้มันจะทำให้เกิดกรณีการหัวหรือสมยอมหรือเปล่าสมัครเข้าไปใช้เสียค่าสมัคร สองพันห้าร้อย แต่ไม่เลือกตัวเอง
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็กลายเป็นประเด็นที่ต้องโต้ตอบกันหรือท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง นี่ ขณะเดียวกัน ประเด็นนี้มันจะโยงมาถึงการแก้รัฐธรรมนูญ หรือร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งต่างพรรคต่างหาเสียงเอาไว้ โดยเฉพาะพรรคแกนหลักก็คือเพื่อไทยของฝ่ายรัฐบาล ก้าวไกลของฝ่ายค้าน ขณะนี้ก็ยังเห็นไม่ตรงกันอยู่เลย ของก้าวไกลบอกประชามติสองครั้งก็พอ ของเพื่อไทยบอกเพื่อความรอบคอบรัดกุมสามครั้ง
ค่ะ
ต้องประชามติก่อนเพราะก่อนหน้าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับวินิจฉัย แล้วต้องไปทำประชามติและจะทำประชามติกันเนี่ยสิงหาเลย
อืม
เป็นรอบแรกเลยนะไหม
ใช่ค่ะ
ว่าจะแก้ไหม
คือนักข่าวถามว่าประชามติครั้งแรกได้เนี่ยมันจะเป็นช่วงเดือนสิงหาคมใช่หรือไม่คุณชูศักดิ์ศิรินิลตอบว่าประมาณนั้น
อืม ประมาณนั้นคล้ายๆเช่นเดียวกับคุณภูมิธรรมเวชยชัย อันนี้เป็นอีกหนึ่งในหัวข้อที่เข้าร่วมวงโต๊ะอาหาร
ค่ะ
ที่มีดิจิทัลวอลเล็ตจะเข้าครม.วันนี้ แล้วมีเรื่องรัฐธรรมนูญจะเข้าครม.วันนี้ ที่จะเสนอให้ทำประชามติสามครั้ง เดี๋ยววันนี้เข้าครม.เนี่ย คุณภูมิธรรมเมื่อวานนี้บอกนะครับตัวชม ถ้าครม.วันนี้ อนุมัติตามแนวประชามติแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเข้าหารือพรรคร่วมเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท ก็จะส่งไปที่กรรมการการเลือกตั้งและกระบวนการทั้งหมดจะอยู่ที่กกต.ซึ่งต้องจัดการภายในเก้าสิบวัน แต่กกต.ก็ทำให้เร็วกว่านั้นได้
คืออยู่ที่กกต.ค่ะ
บอกต่อไปอีกว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไร
การทำประชามติครั้งแรกก็น่าจะประมาณเดือนสิงหาคมนะคะ
ถามคุณภูมิธรรมว่าฝั่งที่ไม่เห็นด้วยเขาตั้งข้อสังเกตตั้งแต่คำถามแล้วก็รวมถึงวิธีการ
อืม
พูดตรงๆคือก้าวไกลอ่ะ
ค่ะ
คุณภูมิธรรมว่าไง
คือกังวลไหมถ้าประชาชนเขาไม่เห็นด้วยว่าเขาไม่มีส่วนร่วมแล้วเขาจะเคลื่อนไหว คุณภูมิธรรมบอก จะบอกว่าประชาชนไม่มีส่วนร่วมไม่ได้ เราเสนอความเห็นที่แตกต่างไปทั้งหมด แต่สิ่งที่เสนอไปทางฝ่ายค้านและไอลอเนี่ยเราเชิญมาร่วมแล้ว แต่สองฝ่ายนั้นปฏิเสธ และในกระบวนการสรรหาอนุกรรมการที่มีคุณนิกรจำนงเป็นประธานเนี่ยก็ได้ไปคุยกับพรรคก้าวไกล ออกแบบสอบถามสสและสวการจะกล่าวหาว่ามีแต่พวกตัวเองเนี่ยมันจะเป็นการดูแคลนคณะกรรมการมากเกินไป
หมายถึงอีกฝั่งหนึ่งชวนแล้วก็ไม่มาร่วม แล้วถึงเวลามาไม่เห็นด้วย
ใช่ แล้วจะมาบอกว่ามีแต่พวกของคน ตัวเองเนี่ยอันนี้ก็จะดูแคลนคณะกรรมการมากไป
ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณภูมิธรรมใช้คำว่าโอกาสของการแก้รัฐธรรมนูญมาถึงแล้ว
ถ้าจะมีความเห็นอย่างไรเนี่ยก็ใช้บทบาทมาร่วมกันเราตั้งใจและประกาศเอาไว้แล้วจะให้เสร็จภายในสี่ปี
อืม
ในรัฐบาลนี้มีกฎหมายลูกและพร้อมเลือกตั้งใหม่ภายใต้กติกาใหม่
ขณะที่นิกรจำนง โฆษกกรรมาธิการเพื่อศึกษาแนวทางประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความแตกต่างเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ย คุณนิกรเมื่อวานนี้บอก การหารือในวงนายกรัฐมนตรีชวนกินข้าวเนี่ย
ทุกพรรคเห็นไปในทิศทางเดียวกันค่ะก็คือจะทำประชามติสามครั้ง
ก็คือ และคำถามคือจะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญโดยไม่แก้ไขหมวดหนึ่งกับหมวดสองหรือไม่
คำถาม
ซึ่งอันนี้จะถาม โดยที่ก้าวไกลเขาบอกจะไปเขียนถามอย่างนั้นทำไม เดี๋ยวคนที่คิดว่าจะแก้ทั้งหมดก็เลยคิดว่าจะไม่ทำ
อืม
นั่นก็เลยทำให้คุณนิกรเมื่อวานนี้บอกว่า ไอ้หมวดหนึ่งหมวดสองกรณีหมวดหนึ่งหมวดสองที่จะไม่แตะต้องมันเป็นนโยบายรัฐบาล
แล้วก็จะไม่รอกฎหมายประชามติ
อันนี้อีกข้อหนึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้น เร่งมอบหมายให้คุณชูศักดิ์ไปเร่งกฎหมายประชามติซึ่งทำครั้งแรกกฎหมายประชามติยังไม่แก้ไขอาจจะยังมีค่าใช้จ่ายแต่ครั้งต่อไป จะทำพร้อมกับการเลือกตั้งอบจต้นปีหน้าหมายถึงประชามติ คือพรรคก้าวไกลเมื่อวานนี้อันนี้เป็นการเมืองแท้เลย คุณพนิษฐ์วัชรศิลป์โฆษกพรรคก็ยังยืนยันนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่รัฐบาลน่าจะต้องร่วมมือฝ่ายค้านกับฝ่ายค้านทำทันทีก็คือเปิดประชุมรัฐสภาวิสามัญ
เพื่อเร่งแก้ไขพรบประชามติค่ะ
เพราะปัจจุบันเนี่ยเห็นตรงกันแล้วนี่เพื่อไทยกับก้าวไกลว่ากฎหมายประชามติมันมีกติกาซึ่งเป็นข้อกังวล
กฎหมาย
เขาเรียกว่าเสียงเกินกึ่งหนึ่งสองชั้น Double Majority
Majority
คือจะต้องมีคนมาลงคะแนนมากกว่ากึ่งหนึ่ง แล้วก็ยังต้องนับคนที่มาต้องเห็นด้วยมากกว่ากึ่งหนึ่ง มันทำให้มันยากกรณีคนออกมาใช้สิทธิ์น้อย คนไอติมว่ายังไง
คือบอกว่าถ้าสามารถเปิดสมัยประชุมวิสามัญได้อะค่ะก็จะได้เร่งพิจารณาแก้ไขพรบทันกรอบการพิจารณาประชามติ
อืม
แล้วก็ต้องหารือร่วมกันระหว่างวิปรัฐบาลแล้วก็วิปฝ่ายค้านเพื่อเลื่อนระเบียบวาระเอามาเป็นลำดับต้นๆ
อ่ะนี่ ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจคือก้าวไกลบอกเร่งแก้กฎหมายประชามติก่อนเลย แล้วจะได้ทำให้มันมีความปลอดภัย กรณีที่จะถามประชามติแล้วประชาชนอยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ส่วนข้อแตกต่างอื่น ยังต้องเจอกันอีกหลายวงอีกหลายยก